ก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ wannabeStory ครับวันนี้ฮะก็ห่างหายกันไปนานเหลือเกินครับวันนี้ก็มีโอกาสได้ไปอ่านเรื่องราวที่น่าสนใจมาครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักฟุตบอลที่อยู่ในทีมเดียวกันแต่ทว่าไม่ชอบขี้หน้ากันแบบสุดๆครับโอ้โหฟังดูก็น่าสนใจแล้วนะฮะอยู่ในทีมเดียวกันแต่ทว่าไม่ชอบขี้หน้ากันเนี่ยโอ้โหมันจะอยู่ยังไงครับนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจะมีนักเตะคนใดบ้างจากสโมสรไหนบ้างนะครับไปชมกันเลยครับ มาที่คู่แรกกันก่อนเลยครับกับเอมลินฮิลและทอมมี่สมิธจากสโมสรลิเวอร์พูลครับคือทั้งคู่นี่ก็อยู่ในรายชื่อของกัปตันทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและก็เป็นยอดแข้งในประวัติศาสตร์ตลอดกาลของสโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลครับแต่ทว่าฮิลและสมิธต่างเหม็นขี้หน้าซึ่งกันและกันอย่างไม่น่าเชื่อครับโดยทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อบิลแชงคลีย์ยอดกุนซือในตำนานของลิเวอร์พูลมอบหมายให้ฮิลทำหน้าที่กัปตันทีมแทนสมิธเนื่องจากนักเตะหลายคนในทีมไม่ชอบเขาครับทำให้ทอมมี่สมิธไม่พอใจเป็นอย่างมากครับถึงขนาดต้องโวยวายเลยว่าผมอยู่ที่นี่มานานกว่าไอ้บ้านั่นนะและทุกอย่างในชีวิตผมคือฟุตบอลและลิเวอร์พูลและทำไมผมต้องมายอมให้ไอเด็กที่ไหนไม่รู้มาแย่งตำแหน่งและก็ทำลายชีวิตผมด้วยวะอะไรประมาณนี้ครับและก็ครั้งหนึ่งครับฮิลเคยให้สัมภาษณ์ว่าผมเกลียดการยิงประตูให้กับลิเวอร์พูลเพราะว่าสมิธจะพุ่งเข้ามาแสดงความยินดีกับผมผมค่อนข้างที่จะเกลียดเขาเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นวะ <laughs> คือต้องบอกว่าในทีมเนี่ยมีคนที่ชอบฮิลมากกว่าสมิธจนขนาดมีคำที่กล่าวไว้ว่าเพื่อนเพียงรายเดียวที่สมิธมีที่ลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องกดออกมาจากเครื่องขายของอัตโนมัติเท่านั้นครับโอ้โหแสดงว่าไม่มีเลยใช่ไหมเนี่ยแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะไม่ชอบหน้ากันยังไงนะครับแต่เวลาได้เล่นด้วยกันเขาก็เล่นด้วยกันอย่างมืออาชีพครับ มาที่คู่ที่ 2 กันบ้างครับกับซลาตัน อิบราฮิโมวิชและราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์จากสโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมนั่นเองครับเรื่องราวมันเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องระหว่างสวีเดนกับฮอลแลนด์เมื่อวันที่ 18 สิงหาคมปี 2004 ครับซลาตันก็ได้ทำให้ฟานเดอร์ฟาร์บาดเจ็บซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ก็เล่นด้วยกันที่สโมสรอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับและปัญหาก็คือมันไม่ใช่เรื่องแบบว่าแกล้งกันเล่นหรือว่าอุบัติเหตุในเกมเพราะว่าฟานเดอร์ฟาร์เนี่ยได้กล่าวหาว่าซลาตันเนี่ยจงใจทำให้เขาเจ็บหนักครับและสาเหตุที่อดีตจอมทัพสเปอร์คิดเช่นนั้นก็เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอิบราฮิโมวิชกำลังก้าวขึ้นมาและก็พยายามทำตัวเป็นซุปเปอร์สตาร์ดังครับเหนือคนในทีมและก็เหนือตัวเขาด้วยพร้อมทั้งยังมีข่าวว่าอดีตดาวยิงทีมชาติสวีเดนเนี่ยพยายามที่จะแย่งเสื้อหมายเลข 10 ของฟันเดอร์ฟาร์ในตอนนั้นไปอีกด้วยครับอย่างไรก็ตามในเวลาต่อมาซลาตันก็ได้ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ฟันเดอร์ฟาร์เจ็บขนาดนั้นนะครับคือเคยมีบทสัมภาษณ์ของเขาบอกว่าเรื่องนั้นมันเป็นอุบัติเหตุผมไม่ได้ตั้งใจที่ทำให้เขาเจ็บเขาก็น่าจะรู้ดีแต่ถ้าว่าเขายังไม่หยุดกล่าวหาผมแล้วก็ผมจะทำให้เขาขาหักจริงๆและแน่นอนคราวนี้มันคือความตั้งใจของผมโดยแท้อะไรประมาณนี้ฮะคือแบบ <laughs> เด็ดดวงจริงๆครับ มาที่คู่ที่ 3 ครับก็เป็นเท็ดดี้เชอริงแฮมกับแอนดี้โคลสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็ทีมชาติอังกฤษนั่นเองครับโดยในเหตุการณ์ที่เป็นชนวนของทั้งคู่นะครับก็เป็นเกมเปิดซิงทีมชาติครั้งแรกของแอนดี้โคลกับอุรุกวัยเมื่อปี 1995 ครับซึ่งสมัยนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ไม่ได้อยู่ในทีมปีศาจแดงด้วยกันนะแอนดี้โคลได้รำลึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้นว่าผมก้าวเท้าลงสนามโดยมีแฟนบอลกว่า 60,000 คนดูอยู่และเท็ดดี้เชอริงแฮมก็เดินมาเปลี่ยนตัวนั่นเป็นการลงสนามในทีมชาติครั้งแรกของผมและผมก็คาดหวังถึงการจับมือสั้นๆแบบว่าโชคดีนะโคลอี้อะไรประมาณนั้นนะและผมพร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปจับแต่ทว่าเท็ดดี้เชอริงแฮมเขาเมินผมด้วยอะไรสักอย่างที่ผมก็ไม่รู้เลยว่าอะไรจนกระทั่งตอนนี้และผมก็ไม่รู้จากเขาเป็นการส่วนตัวเขาจะมามีเรื่องอะไรกับผมล่ะใช่ไหมเราเป็นนักเตะอังกฤษเหมือนกันและนั่นก็เป็นเกมแรกของผมในทีมชาติด้วยแต่ทว่าเขาเมินผม รู้ไหมว่าความคิดแวบแรกของผมนั่นคืออะไรโอ้พระเจ้าจะมีคนมากมายขนาดไหนที่เห็นเท็ดดี้เชอริงแฮมทำแบบนี้กับผม ผมละโคตรอายเลยก็สับสนเลย จากนั้นมาผมก็รู้เลยว่าเชอริงแฮมกับผมคงเข้ากันไม่ได้แต่แล้วหลังจากนั้น 2 ปีผ่านไปทั้งสองก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดครับหลังจากที่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันพาน้าหมีเท็ดดี้เชอริงแฮมเข้ามาแต่ทว่าทั้งคู่ก็ไม่เคยคุยกันอีกเลยครับถึงแม้จะร่วมงานกันอย่างดียิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำและก็กอดคอฉลองชัยด้วยกันแล้วก็ตามครับแกรี่ พลิสเตอร์อดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยคุยกับแอนดี้โคว่าฉันรู้ว่าแกไม่คุยกับเท็ดดี้และเขาก็ไม่พูดกับแกด้วยแต่อย่างน้อยนะพวกแกก็เล่นด้วยกันดีมากๆเลยนะซึ่งแอนดี้โคก็เห็นด้วยกับเรื่องนี้ครับแต่ถึงแม้ว่าโคกับเชอริงแฮมจะไม่ค่อยคุยกันครับแต่เขาก็ลงเล่นด้วยกัน 4 ฤดูกาลและก็ยิงประตูรวมกันได้ถึง 54 ประตูพร้อมกับเป็นกำลังสำคัญในชุดทริปเปิลแชมป์แชมป์สุดมหัศจรรย์เมื่อปี 1999 อีกด้วยครับและสุดท้ายครับเมื่อเวลาผ่านไปทั้งสองคนก็ได้เติบโตขึ้นและก็หันมาจับมือกันในค่ำคืนหนึ่งเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ครับโอ้โหตอนจบนี่แบบว่าเหมือน happy ending นะ โอเคไปถึงคู่ที่ 4 กันเลยดีกว่าครับกับโลธา มัตเทอุสและก็สเตฟาน เอฟเฟนแบกทีมชาติเยอรมันนั่นเองสองสุดยอดแข้งเยอรมันอย่างมัตเทอุสและก็เอฟเฟนแบกนั้นก็ถึงแม้ว่าจะได้รับความยกย่องมากเพียงใดในโลกลูกหนังนะครับแต่ทว่าชีวิตนอกสนามของพวกเขาทั้งคู่นั้นคือศัตรูกันโดยสิ้นเชิงครับโดยสาเหตุหลักๆก็คือการไม่ชอบหน้ากันของทั้งคู่นั่นแหละฮะตั้งแต่ฟุตบอลโลกปี 1990 ก็หลังจากที่เอฟเฟนแบกได้ไปเปิดประเด็นว่ามาเทอุสเขาขาดความกล้าหาญในการที่ไม่ยอมยิงจุดโทษในนัดชิงชนะเลิศกับอาร์เจนตินาครับหลังจากนั้นทั้งสองก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาโดยตลอดจนกระทั่งปี 2001 ครับมาเทอุสก็ได้สาดโคลนใส่เอฟเฟนแบกบ้างว่าไอเอฟเฟนแบกนั้นมันแก่เกินแกงแล้ว และก็ยังทำตัวเป็นตัวถ่วงของบาเยิร์นมิวนิกอีกและที่เด็ดดวงที่สุดก็คงจะเป็นตอนที่เอฟเฟนแบกออกหนังสือชีวประวัติส่วนตัวโดยอดีตกัปตันเสือใต้ถึงขนาดให้เกียรติซูเปอร์แมนด้วยการเขียนบทหนึ่งถึงมาเทอุสเลยว่า โลธามาเทอุสรู้เกี่ยวกับอะไรกับฟุตบอลบ้าง โดยในหน้าถัดมานั้นก็ไม่ได้มีแม้แต่อักษรแม้แต่ตัวเดียวครับ คือกระดาษว่างเปล่าไปเลย นั่นก็แปลว่าจะด่ามาเทอุสว่ามึงไม่รู้อะไรเลยนั่นเองนะครับ โอ้โหแสบจริงๆครับ มาที่คู่ที่ 5 กันบ้างครับกับมาโรอิคาดีและก็มักซี่โลเปสครับจากสโมสรซามโดเรีย หลายคนก็คงเคยได้ยินเคสของทั้งคู่มาก่อนแล้วนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของศีลธรรมด้วย โดยในฤดูกาล 2012-2013 สมัยที่อิคาดีเพิ่งก้าวขึ้นจากทีมเยาวชนของซามโดเรีย และแม็กซี่ก็ถูกสโมสรยืมตัวจากคาตาเนียมาใช้งานพอดีครับ และทั้งสองก็ได้เป็นเพื่อนสนิทต่อกันเนื่องจากเป็นคนบ้านเดียวกันนั่นเอง จนกระทั่งมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อตอนที่แม็กซี่โลเปสต้องหย่ากับแวนด้านาร่าภรรยาของเขาในเดือนธันวาคมปี 2014 ครับ โดยก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวหลุดมาว่าอิคาดี้เนี่ยฮะเป็นต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องราวมันมีอยู่ว่า 2 คนนี้สนิทกันมากใช่ไหมครับ และก็เมียของแม็กซี่โลเปสเนี่ยก็มักจะปรึกษาหารือกับอิคาดี้เรื่องเกี่ยวกับแม็กซี่โลเปสอยู่บ่อยๆครับ จนไปๆมาๆอิคาดี้ก็รู้สึกแบบว่าเริ่มปิ๊งเมียเพื่อนอะไรประมาณนี้ครับ และอิคาดี้ก็ได้ใช้ทวิตเตอร์เป็นสื่อบอกรักเพื่อที่จะบอกแรงปรารถนาอย่างสุดซึ้งครับ แถมยังโชว์รูปรอยสักชื่อของลูกทั้ง 3 คนของแม็กซี่และแวนด้าอีกด้วยครับ พอหลังจากการหย่าร้างกันนะครับ ไม่นานอิคาดี้ก็ได้แต่งงานกับภรรยาเก่าของแม็กซี่จริงๆครับ เท่านั้นยังไม่พอครับยังไม่เจ็บพอครับ เมื่อมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครับอิคาดี้ก็ได้ย้ายไปซบตักอินเตอร์มิลานและมันคลาสสิกตรงที่เกมระหว่างซามดอเรียและอินเตอร์มิลานนี่แหละฮะผู้คนเนี่ยจับตามองเป็นอย่างมากครับก่อนที่แม็กซี่โลเปสจะแสดงให้รู้ว่าเขาโกรธแค่ไหนครับโดยการปฏิเสธการจับมือกับอิคาดี้ครับแต่ถ้าว่าเกมนั้นเนี่ยอิคาดี้ซันโวคนเดียว 2 ประตูตรงข้ามกับเม็กซี่ครับที่พลาดจุดโทษไป และอินเตอร์มิลานก็บุกไปชนะซามโดเรียได้ 4-0 เรียกได้ว่าแม็กซี่โลเปสเนี่ยแพ้ทั้งในและนอกสนามเลยครับ โอ้โห และที่สำคัญเกมนั้นถูกเรียกว่าแวนด้าดาร์บี้อีกด้วยนะ มาถึงคู่ที่ 6 กันบ้างครับกับเยนเลมันและโอลิเวอร์คานจากทีมชาติเยอรมัน ทั้งคู่จัดเป็นเพื่อนและคู่แข่งในเวลาเดียวกันครับ โดยบ่อยครั้งเนี่ยทั้งสองมักจะแขวะกันผ่านสื่อเสมอเลยฮะ ถ้าได้ลองเอาชื่อของทั้งคู่ไปค้นหาใน Google แล้วก็อาจจะเห็นข่าวเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับทั้งสองคนแน่นอนครับ และเหตุมันเกิดเนื่องจากทั้งสองคนเนี่ยทั้งคานและเลมันต่างเป็นนายประตูที่ฝีมือดีครับที่ขับเคี่ยวแย่งตำแหน่งมือหนึ่งของทีมชาติเยอรมันมาโดยตลอด ในบางทัวร์นาเมนต์โอลิเวอร์คานก็ได้เป็นตัวจริงบ้าง ในขณะที่บางการแข่งขันเลมันก็ได้เฝ้าเสาก่อน คือสลับเปลี่ยนกันไปกันมานั่นเองครับ เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับที่โอลิเวอร์คานเนี่ยเคยแสดงทัศนคติเชิงแบบว่าหัวเราะสนุกสนาน เมื่อครั้งที่เยนเลมันเสียตำแหน่งมือหนึ่งไปให้มานูเอลอาร์มูเนียที่อาร์เซนอลครับพร้อมกับแนะนำให้เลมันเนี่ยเลิกเล่นไปซะ หลังจากที่โชว์ฟอร์มห่วยในช่วงท้ายของชีวิตการค้าแข้งครับ โดยโอลิเวอร์คานได้ออกมาพูดประมาณว่า บางทีมันคงอาจจะดีกว่าสำหรับเขาหากตัดสินใจอำลาสนามไปซะตั้งแต่ตอนนี้เลยเจนเป็นผู้รักษาประตูที่ดีใช่แต่สโมสรจะรับผิดชอบความคิดต่อแฟนบอลในเวลานี้ได้ยังไงเพราะว่าเขาไม่ได้ช่วยทำให้สถานการณ์ดีขึ้นพูดอะไรประมาณนี้แหละฮะในขณะที่เลมันเนี่ยก็มักจะแขวะคานเสมอครับผ่านสื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งในและนอกสนามครับอย่างเช่นเลมันเคยพูดให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อประมาณว่าผมว่าเขาอยู่มานานเกินไปแล้วและชอบคิดว่าตัวเองนั้นมีความสำคัญและก็เป็นใหญ่ ผมไม่ชอบเลยเวลาที่มีใครยกย่องตัวเองมากเกินไปมันดูน่าหมั่นไส้ชะมัดเลยเลมันก็พูดประมาณนี้ฮะแต่ถึงแม้ว่าพวกเขาจะชอบเหน็บแนมกันผ่านสื่อยังไงนะครับอาจจะดูดุเดือดไปบ้างแต่ทว่าพวกเขาก็ยังยอมรับในฝีมือของกันและกันครับ มาถึงคู่สุดท้ายกันบ้างครับกับลีโบเยอร์และคีรอนไดเออร์จากสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับ เรื่องราวนี้เกิดเมื่อปี 2005 ครับ เหตุการณ์นี้เรียกได้ว่าดังกระฉ่อนโลกเลยก็ว่าได้ครับ โดยอดีตกองกลางนิวคาสเซิลลีโบเยอร์และคีรอนไดเออร์ครับได้มีความบาดหมางกันมาสักพักเลยครับ และแล้วก็ถึงเวลาที่ความโกรธเคืองของทั้งสองคนต้องปะทุขึ้น เมื่อในเกมนั้นสาลิกาดงนิวคาสเซิลพบกับแอสตันวิลล่าและคีรอนไดเออร์และลีโบเยอร์ได้วางมวยต่อยกันกลางสนามทั้งที่อยู่ทีมเดียวกันครับ เหตุการณ์ทุกอย่างดูชุลมุนวุ่นวายกันไปหมดครับและทั้งสองทีมก็ช่วยกันห้ามเรียกได้ว่าสาวหมัดใส่กันด้วยอารมณ์แบบหัวร้อนสุดๆจนขนาดผู้ตัดสินต้องเข้ามาควบคุมสถานการณ์ครับโดยการแจกใบแดงให้ทั้งคู่ออกไปสงบสติอารมณ์นอกสนามแทนและสุดท้ายทีมก็ต้องแพ้แอสตันวิลล่าไป3-0 อีกด้วยครับแหมนอกจากจะตีกันเองแล้วก็ยังแพ้อีกนะฮะโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าให้กันฟังในวันนี้นะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลินไม่มากก็น้อยและถ้าหากมีอะไรที่ผิดพลาดประการใดนะฮะเรื่องราวอาจจะแปลผิดบ้างถูกบ้างยังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมและสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณแหล่งที่มาของเราครับบทความดีจากคุณ Tim Ellis นะครับจากเว็บไซต์ 442.com นะครับขอบคุณเอาไว้ด้วยครับสุดท้ายนี้อีกทีนึงครับเพื่อนๆสามารถที่จะคอมเมนต์ติชมก็ได้นะครับว่าอยากให้แก้ไขตรงไหนหรือว่ามีอะไรที่มันผิดพลาดนะครับอยากให้ปรับปรุงในส่วนไหนนะครับก็คอมเมนต์ติชมกันได้ครับเพื่อเป็นการปรับปรุงในคลิปต่อๆไปครับผมก็ถือว่าการที่มาทำ channel เนี่ยก็เป็นการเก็บประสบการณ์นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะเป็นคลิปอะไรนั้นกดติดตามไว้สำหรับวันนี้ผม Mr. John94 ลาไปก่อนสวัสดีบาย
Take my hand, I'll lead you on into the.